สวัสดีทักทายกัน <coughs> เมื่อวานนี้ไม่พูดเยอะครับเมื่อวานนี้ฮานอยก็2รอบใช่ไหมเมื่อวานนี้ฮานอยเนาะตัวอัดมักแหง2รอบแล้วก็ลาวพัฒนาก็เข้านะเมื่อวานนี้แต่ว่า วันนี้ได้ไลฟ์น้อยได้ไลฟ์แป๊บเดียวแล้วเมื่อวานนี้ไป ธุระบ้านเพื่อนนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์ได้แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าปังก็ปังอยู่ครับ เนี่ยวันที่16เนี่ย เลขที่จะต้องซื้อมีติดไว้สัก1ใบ2ใบนะครับก็คือเลขล้อ9อีก ก็คือ90ซื้อไว้ติดไว้90 09 89 98เพราะมันเป็นเลขมงคลครับเลยนะ ไม่ออกครับ ผมไม่ถ้าเชื่อผมน่ะ ไม่มาหรอก3223นะครับรอบนี้ก็น่าจะออกเลขมงคลอีกแต่ผมไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน อุ้ย <laughs> จะปล่อยแล้ว <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวปล่อย แล้วก็ฝากแม่พี่ที่ลงนำเสนอใน YouTube ด้วยนะครับส่วนใครจะเอาอะไรก็บอกนะครับส่วนเลขเด่นงวดนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับรอบนี้ สีมงคลก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ผมให้เด่น1กับ7เด่น1กับ7ถามว่า ชอบตัวไหน ผมทำคลิปไปแล้วครับรอบนี้ผมฟัน1ผมขอฟันที่1ครับชอบ1ตัวไหนลองวิเคราะห์กับผมหน่อยผมชอบ1รอบนี้ชอบ1ตัวไหน1รัฐบาลรอบนี้ผมฟัน1ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีเอามาให้ดูทีละชุด เลขสูตรรอบนี้ผมจะเป็น417นะครับ471ก็ซื้อไว้ด้วยนะครับ เลขสูตรนะครับอันนี้เป็นเลขสูตร ว่าแม่นเลขตูดนะ <laughs> เลขสูตร1ครับชอบ1อะไร10 12 13 14 15 16 17 18 19แล้วก็11ผมว่ามี1ครับ ปีที่แล้วรัฐบาลออก446 44ครับ6จะมาอีกไหมครับ6นี่ไหลดีจริงๆสำหรับรัฐบาล มันคือพอเห็นวะนี่เจอแล้ว เลขสูตรรอบนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับได้471นะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่4แล้วแต่ว่าในตัวนี้ก็คือถ้าถามว่าผมชอบตัวไหน ผมชอบก็ผมชอบ17แล้วก็71นะครับที่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแต่อันนี้ก็คือ มันเป็นเพียงแค่เลขสูตรเท่านั้นนะครับแต่งวดเนี้ย เอาตามความจริงนะ13นะผมว่าไม่น่ามาเพราะว่า มันไม่เคยออกเลยครับแล้วมันเป็นเลขที่มันออกยาก แต่ก็ไม่แน่เพราะว่ากองสลากไม่มีเลขดับไม่มีเลขอั้นแต่ว่าผมไปดูสถิตินะ13ยังไม่เคยออกนะครับ รอบนี้ออกวันพุธกำลังวันมี2มี4แล้วก็มี8นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู2แล้วก็มี4แล้วก็มี8กำลังวันวันพุธ ฝากแม่พี่ลงนำเสนอใน YouTube ด้วยเด้อเมื่อวานเราก็เข้านะพรุ่งนี้ก็กดดันอีกนะครับ นี้จะเป็นสถิติ16 18 19 1ผมเจาะเยอะมากเพราะผมชอบ1แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็เราก็ดูหลายๆสำนักแล้วก็ไปจับนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเป็นเลข7ผมก็จะเจาะให้มี74 79อ่ะผมจะปล่อยแล้ว พร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังให้ผมหน่อยแล้วก็ระวังมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ส่วนใครที่ยังไม่แอดไลน์ยังไม่เพิ่มเพื่อน เวลา broadcast เวลามีปัญหาเราจะได้เห็นกันนะครับก็ลิงก์ที่ผมปักหมุด ก็คือกดเข้าไปได้เลย แต่ถ้าปักลิงก์ใต้คอมเมนต์นั่นคือมิจฉาชีพบอกว่าให้เข้า ก็คือ เป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือ ไม่ใช่ผม เพราะว่าเยอะ ไม่รู้ว่าจะกำจัดยังไงครับมันเยอะมาก แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านแต่ผมว่าวันพุธน่ามีโอกาสที่หนึ่งจะมาแล้ว ออกวันโกนอีกใช่ไหมครับเพราะว่าวันที่17วันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษา เอ้ยไม่ใช่สิวันออกพรรษา แม่นบ่17ตุลาคมวันออกพรรษาแล้ววันที่16รัฐบาลไทยออกวันพุธเป็นวันโกน รอบที่แล้วออกวันโกนนะ9มานะครับรอบนี้9อยู่ไหมถ้า9อยู่นะผมอยากให้ออก19แล้วก็79ปล่อยเลยครับ ไม่เสียเวลาวันนี้ฮานอยเราเข้าไปแล้วนะตอนนี้ยอดบุญขอบคุณคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะบุญกฐินก็ได้ยอด 67,700 67,380 บาทแต่ว่าตอนนี้น่าจะเพิ่มมาอีกนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่เพราะว่าบุญกฐินวันที่27 ตุลานะครับ27 ตุลา ได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วไม่กดดันเพราะว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับเพราะว่า ถือว่ามันเป็นเงินที่ได้มาบริสุทธิ์แล้วเราเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญกฐินไปสร้างหอระฆังไปสร้างศาลาการประเรียนเราก็ได้บุญขอบคุณทุกคนที่ร่วมบุญด้วยนะครับขอให้ ได้กลับไปเยอะๆขอให้ ได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับแล้วก็ ขอให้แบบ ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับก็คือ ขอจากแบบ ให้ ธุรกิจการงานหรือว่าหน้าที่การงานแบบได้เลื่อนขั้นได้ตำแหน่งนะครับก็คือตามบุญที่เราร่วมกันมาเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือ มันเป็นบุญใหญ่แล้วเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนเราเป็นเจ้าภาพเนาะครับ เอา ปล่อยรัฐบาลแล้วครับ ขนมไทยนะ1 16 ตุลาครับเด่น1กับเด่น7ผมฟัน1 1ตัวเจาะจะมี14ครับ16 18 19ตัวรองจะมี74แล้วก็78รอบนี้นะ ก็คือคู่เด่นมันเลยครับ อัด มักแหงนี่ก็คือคู่เด่นก็คือ17แล้วก็79นะครับ เม็ดเดียวรอบนี้ก็จะเป็น917รีบซื้อเลยนะตัวนี้เป็นเลขดังนะครับ917 1796กับ แล้วก็เลขรองจะเป็น718แล้วก็417ใครดูย้อนหลังนะก็ขอให้โชคดีส่งของนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งของให้นะครับแล้วก็ใครที่สั่งวันนี้แล้วโอนเงินวันนี้ก็ไม่ต้องรอนานก็คือตัดรอบเลยนะครับปกติ ก็คือปกติจะส่งวันนี้นะครับแต่ว่าพอดีว่า คือฝนที่เนี่ยตกหนักมากครับ คือตอนที่จะไปแพร่ขวางอ่ะไปไม่ได้ ทั้งฟ้าทั้งฝนแบบ ทั้ง แบบ ฟ้าก็ร้องครับแล้วน้ำเหมือนน้ำแบบน้ำก็เยอะมาก แล้วปีเนี้ย เป็นปีของน้ำเป็นปีของไฟครับให้เราระมัดระวังด้วย น่ากลัวมากครับปีนี้แบบโอเคนะขอให้โชคดีครับใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอานะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่เซฟสินค้าด้วยนะครับพรุ่งนี้ เจอกันใหม่ลาวพัฒนาครับ เดี๋ยวขอไปนั่งดูสูตรไปนั่งคิดก่อนนะ <laughs> มันจะมาตัวไหนนะครับ